บิ้น พอลล่า และเทเลอร์ เป็นเพื่อนที่เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน วันหนึ่ง ในขณะที่บิ้นกับพอลล่ากำลังนั่งรับประทานอาหารและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานที่โรงอาหาร เทเลอร์ก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่บึ้งตึง
เทเลอร์ มานั่งด้วยกันสิ
เฮ้อ นี่บิ้นกับพอลล่ามากันนานรึยัง
พอลล่ามาถึงก่อนฉันซักพักน่ะ
เทเลอร์ เป็นอะไรรึเปล่า ทำไมหน้าบึ้งจัง
ก็เมื่อกี้น่ะสิ ฉันไปซื้อข้าวกะเพราที่ร้านอาหารตามสั่งร้านประจำ แล้วเห็นเขาขึ้นป้ายว่าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ฉันเลยสแกนจ่ายในแอป แต่ปกติข้าวกะเพราที่ฉันซื้อเนี่ยราคา 40 บาท แต่พอสแกนจ่ายจริงๆ เป็น 25 บาทแทนที่จะเป็น 20 บาท
ป้าเขาขึ้นราคาหลังจากเข้าโครงการเหรอ
ใช่เลย พอฉันถามว่าทำไมถึงเป็น 25 บาท ป้าแม่ค้าก็บอกว่าขึ้นราคาเป็น 50 บาทแล้ว
ถือโอกาสขึ้นราคาเพราะเข้าร่วมโครงการนี้นี่แย่จริง ๆ เลยนะ
จะว่าไปฉันก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับเทเลอร์นะ ไม่กี่วันก่อนน่ะฉันไปซื้อกระดาษชำระที่มีของแถม คือซื้อ10ม้วนฟรี2ม้วนราคา100บาท แต่พอเข้าร่วมโครงการก็ขึ้นราคาเป็น120บาทแน่
พอลล่าก็โดนโก่งราคาเหมือนกันเหรอ ทำไมพวกเขาฉวยโอกาสขึ้นราคากันแบบนี้นะ อย่างนี้ก็เอาเปรียบกันน่ะสิ
ใช่ๆฉันว่าพวกแม่ค้าน่ะรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีโครงการนี้เข้ามาพวกเขาก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นถ้าขึ้นราคาสินค้า
ฉันว่ารัฐบาลควรมีการควบคุมราคาแล้วก็ตรวจสอบร้านค้าพวกนี้นะ ว่ามีการทุจริตหรือเอาเปรียบผู้บริโภคหรือเปล่า
ฉันเห็นด้วย และพวกเราก็ต้องระวังร้านค้าพวกนี้กันด้วยนะ ทางที่ดีเราควรจะถามราคาก่อนจ่ายเงินนะ จะได้ไม่โดนร้านค้าเอาเปรียบ
หลังจากนั้นเทเลอร์ก็ได้ไปซื้อร้านอาหารตามสั่งร้านประจำอีกร้านหนึ่ง ที่ก่อนหน้านี้ราคา 40 บาท แต่พอเข้าร่วมโครงการก็ยังคงราคาเดิม ไม่ได้ขึ้นราคาเหมือนร้านอื่น
ทำไมป้ายังขายราคาเดิมอยู่ล่ะคะ นี่หนูไปซื้อร้านก่อนหน้านี้เค้าขึ้นราคาหลังจากมีคนละครึ่งด้วย
เพราะยังไงต่อให้ป้าขายราคาเดิมก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วลูก แล้วป้าก็ไม่อยากเอาเปรียบลูกค้าโดยการขึ้นราคาน่ะ
ป้านี่ใจดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะมาอุดหนุนใหม่นะ
เทเลอร์ได้ไปซื้ออาหารที่โรงอาหารและผ่านร้านที่ขึ้นราคา ซึ่งตอนนี้แทบจะไม่มีลูกค้าเลย
อ้าวหนูไม่มาซื้อร้านป้าละลูก
เพราะป้าขึ้นราคาอาหารน่ะค่ะ ร้านนี้เขายังขายราคาเดิมอยู่ เขาไม่เอาเปรียบลูกค้าเลย ป้าแม่ค้าก็ฉุกคิดขึ้นได้กับคำพูดของเทเลอร์ จึงกลับมาขายราคาเดิม เพื่อเรียกลูกค้ากลับมา เมื่อลูกค้าเห็นว่าร้านนี้ไม่เอาเปรียบลูกค้าแล้ว ก็กลับมาซื้อเหมือนเดิม รวมถึงเทเลอร์ด้วย